เจ้าจงฟังบิดาว่าเถิดนมัสสี จงอยู่ในบุรี ดังแต่ก่อน มา ตามคำที่ว่านี้ เถิด ปางเมื่อพระมัดสีสีสมรได้สันดับสร้างสุนทรพระปิตุรง นางนอมพระเกศลงแล้วก็ทูลความ ว่า พระพุทธเจ้าข้า ว่า พระบาทตรัส ห้ามกล่าวกระหม่อมฉันมัด สี ก็ ประสงค์พระปราณี เป็นที่ ยิ่ง พระคุณเอ๋ย เห็นว่าลูกนี่เป็นหญิง ย่อมทรงพระอาลัย แต่ว่าลูกจะไม่ไป ก็ใช่ที่ ด้วยพระราชสามี สิตกร้ายใครเขาไม่นั่ง จะให้ลูกนอนลอยนวลอยู่ในวังไม่บางควร ประชาชนก็จะชวน กันส่วนแสบ มัด สีไม่รู้ที่ จะแล ดูหน้าใคร ให้เต็มเนตร จะสู้ทนทาเวทไป ในราปัง มุนจะปะปะทังอุรสา ลูกจะเอาหัด และพา ต่างประณีต กรีดทางฟันแฝกคา ในป่า พระหิมวา มีให้ ระคายเคืองเบื้องบาทพระเจ้าพวง อันหนึ่งจะอยู่หรือก็กลัว ตัวจะเป็นไม้ พระคุณเอ๋ย ขอ พระบารมี ทูลกระหม่อม จอมพิภพ เวียงชัย จงเป็นกรดกัน การภายในกลางป่า ผัวเมีย ก็จะก้มหน้า กราบถวายบังคมลา พา กันไป อย่าทรงเป็นห่วงหน่วงหนัก พระทัยถึงลูกเลย โอ้ พระทูลเกล้า เจ้าพระคุณของลูก มัดสีนี้ จะน รเห็น พระลูกเจ้า จะตายหรือจะเป็นไม่รู้ ที่ ขอ พระมิงโม ลีจงอวย ชัย ประสาทพระพรให้แก่ข้ามัตสี แต่ในการละครั้งนี้ เถิด จัตตารโรคติยา ปางเมื่อกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ทรงพระโศกา ตั้งแต่เวลาปฐมยามเสวยความเวทนา จนเวลาอรุณรังสีที่ภากร สี่กษัตริย์เสด็จดำเนินลงจากตำหนักจันทร์ วายนางบริรักษานมกำนันพระยาประยุรวงศ์ตามส่ง สันเดช สมเด็จพระเวสสันดรบวรนราธิเบศรใครจะทอดพระเนตรสั่งพระภา รา จึงตรัสว่า อุตตม วา โส พระน้องเอ๋ยจงดูที่ สันติแห่งสมเด็จพระปิตุรงมาตุราช เสียนได้ เอ่ย แต่ อะไรติดคอแต่ละโยม นั่งรถมาท้องถนนรถก็ติด นี่ขนาดไม่ใช้รถนะโยมนะใช้คอนะใช้เสียง ก็ยังมีอุปสรรค เสลดพันคอไปแล้ว โยมเจ้าภาพ เสลดพันคอไปแล้วนะเนี่ย <coughs> เสียดาย นี่ไม่ใช่แกล้งนะจริงๆนะนี่นะ <coughs> ใกล้จะจบแล้วโยม จะสั่งเมืองแล้ว <coughs> นี่ถ้ามีแบงค์ร้อยเก่าๆนะโยมนะ คออาจจะโล่งมาเลย <coughs> อ้าวโยม อะไรเนี่ยพูดเล่นๆนะให้จริงๆเลย อ้าว อ๋อโยมนี่เป็นคน อ้าวอะไรเนี่ย
จ้องแล้วเจ้าค่ะ
เหรอ
ค่ะจ้องจะสาธุค่ะ
เหรอ
สาธุ
อ๋อ
ค่ะ
เหรอ อ่า เสียดาย <coughs> เอ๊ะเป็นยังไงเนี่ยโยม ของโยมเนี่ยยังไม่พอสงสัยต้องของอาจารย์เจ้าคุณพระปริยัติธรรมธาดาด้วยมั้งเนี่ย <laughs> อืมเหรอ โยมใส่ไปลึกๆหน่อยเดี๋ยวเขานึกว่าเต็มย่ามไวเหลือเกิน <laughs> มึงจะใส่ไปสองสามแบงค์เต็มย่ามแล้ว <laughs> เสียดาย แต่พระมาตประสาทวันอันสดโศกจตุรมุขประดับดวงมณีรัตน์ ชาชาวาน ร่วมกรุดแรงงานยานเหยียบวาสุกรี ทั้งสี่ ทิศเสียดาย แต่ร่างสริตสูงอันรุ่งเรืองเราเคยนั่ง